สวัสดีชาว Cabal Mobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวแอร์จะมาลงดันแจเขียวเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยน่าจะมีคำถามประมาณว่าแจเขียว6 wave เนี่ยมันยังฟาร์มแล้วมันยังได้กำไรอยู่หรือเปล่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวแอร์จะลงแจเขียว6 wave เนี่ยสัก10รอบแล้วกัน ซึ่งแจเขียวเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันลงได้20รอบใช่ไหมเพราะฉะนั้นแอร์จะลงสัก10รอบนะจะลงสัก10รอบจะลงสักครึ่งหนึ่งดูว่าจะได้กำไรหรือเปล่าแล้วก็ที่มีเนี่ยจะมีแค่พรีเมียมนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยนะครับ การที่คุณจะฟาร์มแจเขียวเนี่ยแนะนำว่าให้มีพรีเมียมนะครับ เพราะว่าพวก superior พวก plus เนี่ยมันแพงนะครับ อย่างน้อยคุณจะมีพรีเมียมเพื่อที่จะเราจะมีค่า drop rate ขึ้นมา 60% นะครับ อันนี้เนี่ยแนะนำว่าควรที่จะต้องมีนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าแต้ม craft นะครับ แต้ม craft ที่ NPC ตัวนี้เนี่ย NPC โคอี้ตัวนี้เนี่ยต้องให้ถึง 4,500 แต้มด้วยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถ craft Chaos Core ได้เลยนะครับนะโอเค นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกำไรไม่กำไรเราไปดูกันนะครับ โอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับการฟาร์ม 10 รอบเนาะ ได้มา 3 กองกับ 89 อันนะครับได้มา 3 กองกับ 89 อันนะเดี๋ยวเราไปคราฟกันดูว่า มันจะได้ กี่เม็ดนะครับ เดี๋ยวเราคราฟกันเลยเนาะ ปึ๊บนะ47 เม็ดนะครับเพราะว่ามัน 470 เนาะก็ได้ทั้งหมด 47 เม็ดเพราะฉะนั้นงั้นเดี๋ยวแอดคราฟแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับตอนนี้ครับเสร็จเรียบร้อยนะ47 เม็ดนะครับเดี๋ยวเราจะไปขายกันนะครับ เดี๋ยวจะไปขายกัน ปั๊บ ต้องบอกไว้ก่อนว่านี่เป็นเซิร์ฟ T นะครับ ซึ่งแอดทดสอบได้แค่เซิร์ฟ T เซิร์ฟเดียวนะครับเซิร์ฟ L เซิร์ฟ N ทดสอบไม่ได้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างของเซิร์ฟ T เท่านั้น ซึ่งถ้าใครอยู่เซิร์ฟอื่นที่ไม่ใช่เซิร์ฟ T นะครับ ดูราคาหินด้วยนะว่ามันมากน้อยกันเท่ากันแค่ไหนนะครับ อ่ะ เซิร์ฟ T นะครับ ตอนนี้อยู่ 1.4M นะครับ ขายไป 47 เม็ดได้มา 61M นะครับ ตีกลมๆไปเลยคือ 61M นะครับ 61M ลบค่าใบดันครับ ใบดันเนี่ยมันใบละ 2.5 ครับ ใบละ 2.5 คูณ 10 เนาะก็คือ 25M นะครับ 25M กำไรเนี่ยก็คือ 36M ครับ นี่คือลง 10 รอบนะ นี่คือลง 10 รอบ 36M นะครับ อ่ะสมมุติว่ามันได้เท่านี้ ไปตลอดเนี่ย สมมุติว่าคุณลง 6 wave ครบเลยเนี่ย 20 รอบเนี่ย คุณก็จะได้กำไรอยู่ที่ 72M นะครับ 72M อันนี้ยังไม่รวมแต้ม rune นะครับผมนะ ยังไม่รวมแต้ม EP นะครับ ซึ่งแต้ม EP เนี่ย ขึ้นดีนะ มันขึ้นดีอยู่แล้วในเจเขียวมันเยอะนะครับ ก็ สำหรับใครที่ยัง สงสัยอยู่ว่า เอ้ย มันฟาร์ม J6 wave เนี่ยมันยังได้กำไรหรือเปล่า ก็เนี่ยฟาร์มให้เห็นแล้วนะครับ ฟาร์มให้เห็นแล้วว่ากำไรไม่กำไรนะ โอเคครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็ทักแชทมาถามแอดแล้วกันนะครับ ในเพจเนาะ ส่วนถ้าไม่สะดวกจะคอมเมนต์ลงในใต้คลิปนี้ก็ได้ แต่ว่าช่วงนี้ต้องบอกตรงว่า ติดงานอะไรหลาย ๆ อย่างก็เลยอาจจะไม่ได้มาตอบ บ้างนะครับ ขนาดหลังไมค์ตอบนะครับ แต่ว่าอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับ ในตอนนี้นะ แล้วก็ ถ้าเกิดไม่อยากรอนะครับ ก็ไปโพสต์ไว้ได้ในกลุ่มครับผม เดี๋ยวจะมีหลาย ๆ คนเห็นเขาก็จะช่วยตอบเนาะ แล้วก็มีกลุ่มซื้อขายเซิร์ฟ T ด้วยนะครับ ลิงก์ทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้นะครับ บ๊ายบายทุกคน